วันนี้ถือเป็นวันที่ 3 ที่ร้านขายทองคำในย่านเยาวราช แน่นขนัดไปด้วยประชาชนที่มาซื้อทองคำจนบางร้านทองไม่พอขายต้องออกใบจองหรือตั๋วทองคำแทน หลังราคาทองคำในตลาดโลก ปรับลดลงรุนแรงในรอบ 5 ปี นายจิตติ ตั้งสิทธิ์ภักดี นายกสมาคมค้าทองคำเปิดเผยว่าลูกค้าส่วนใหญ่นิยมซื้อทองคำแท่ง 96.5% น้ำหนัก 5-10 บาท ส่วนทองรูปพรรณมีแรงซื้อเพิ่มขึ้นเล็กน้อย คาดว่าร้านทองคำที่ขายสัญญาส่งมอบแทน จะส่งมอบทองคำให้ลูกค้าได้ภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ เนื่องจากผลิตไม่ทันต่อความต้องการ นายจิตติยังประเมินว่าราคาทองคำในประเทศจะไม่ปรับลดลงไปต่ำกว่าบาทละ 17,000 บาท เพราะค่าเงินบาทที่อ่อนค่าช่วยหนุนไว้ แต่ยอมรับว่ามีโอกาสที่ราคาจะลงไปเคลื่อนไหวบาทละ 17,800 ถึง 17,900 บาท จากปัจจัยที่นักเก็งกำไรทองคำฟิวเจอร์จะทุบราคาทองคำลงได้อีก โดยราคาอาจลดลงประมาณ 10-20 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ รวมทั้งยังมีปัจจัยจากการที่เหมืองทองคำหลายแห่ง อาจชะลอกำลังการผลิตหลังราคาขายต่ำกว่าราคาต้นทุน โดยยังย้ำว่าเหมืองทองกว่า60%มีต้นทุน 1,100 ดอลลาร์ ขณะที่ราคาขายอยู่ที่ 1,094 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ นายธนรัตน์ พัศวงศ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สจำกัด แนะนำให้ลูกค้าซื้อทองคำแท่งผ่านระบบออนไลน์ พร้อมคาดว่าราคาทองคำสัปดาห์นี้จะอยู่ที่บาทละ 17,800 ถึง 18,300 บาท ล่าสุด สมาคมค้าทองคำได้ประกาศปรับขึ้นราคาขายทองคำอีกบาทละ 50 บาท ทำให้ตลอดทั้งวันนี้ ราคาทองคำปรับขึ้นมาแล้วบาทละ 150 บาท